สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิกกี้กัญญาบีมาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงปี1ค่ะ
มโนชาเต็งอุแสงแก้วมาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงค่ะ
รู้สึกว่าสนุกมากเลยค่ะ เป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าสนุกแล้วก็มีความแบบว่าให้ความรู้ต่างๆ ในการทาง edit แล้วก็ป้องกันการเสี่ยงต่างๆด้วยค่ะ
ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างจากพี่ ๆ เลยค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ดีมากค่ะ พัฒนาศักยภาพของเราแล้วก็ได้ประสบการณ์ได้เพื่อนด้วยค่ะ
รู้สึกสนุกมากๆค่ะ พี่ๆให้ความรู้ได้ดีมากๆ แล้วก็ได้ใช้ต่อในชีวิตประจำวันแน่นอนค่ะ
ได้เรียนรู้จากการตัดต่อ CapCut ค่ะ
ชอบทุกช่วงเลยครับ สนุก ทั้งวันเลยครับวันนี้
รู้สึกมีความสุขมากครับ แล้วก็ได้ความรู้มากมายกับกิจกรรมนี้ครับ แล้วก็หวังว่าจะไปนำเสนอเพื่อนๆในโรงเรียนได้ครับ
ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะ ให้เลือกกิจกรรมที่ชอบในค่ายนี้ก็จะเป็นการตัดต่อคลิปค่ะ รู้สึกว่าได้ทำงานเป็นทีมได้ทำงานร่วมกับน้องๆ พี่ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าปัจจัยเสี่ยงเนี่ยอยู่ใกล้ตัวจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขโดยด่วนค่ะ
กิจกรรมที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวเด็กๆ มาก ไม่ว่าจะเป็นการพนันหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้า
ได้เรียนรู้ปัจจัยเสี่ยงในหลาย ๆ ด้านค่ะ
ป้องกันโดยการที่ไม่เข้าไปยุ่งกับมัน แล้วก็หัดปฏิเสธให้เป็นค่ะ
สิ่งที่อยากฝากกับคนในค่ายนะคะ ก็คือน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะคะทุกคน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกคนในค่ายแบบได้ทำตามความฝันที่หวังนะคะ แล้วก็ขอให้ได้เข้ามหาลัยคณะที่ต้องการนะคะ
รู้สึกว่าการสื่อสารมันเป็นปัจจัยสำคัญในการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ฝากด้วยนะคะรักกีฬาเชียร์กีฬาง
ดเหล้า
เลี่ยงพนันค่ะ
บ๊ายบาย
อยากจะฝากว่าเราสองคนไม่ได้ชื่อนะ สนใจค่ะแล้วจะมากิจกรรมแบบนี้อีกแน่นอนค่ะ
เหรอ เนี่ยไม่เตรียม เนี่ย
เสียงพนัน
เรียกรอลิงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงโอเค
รักกีฬาเชียร์กีฬางดเหล้าเลี่ยงพนัน
รักกีฬา
กีฬา
ไม่ต้องขอฝากแล้วใช่ไหมคะ
ต้องขอฝาก
รักกีฬาเชียร์กีฬางดเหล้าเลี่ยงพนัน
นะครับอยากจะพูดกับทุกๆคนหรืออยากจะพูดกับใครนะครับก็
กินกล้วยด้วยค่ะ ชื่อมาแอลนะคะจริงๆชื่อเปียว
ไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนที่โรงเรียนประชาชน
มากเลยค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
ต่อไปนะครับ แล้วก็อยากขอบคุณพี่ๆที่ได้จัดการและช่วยดูแล
การได้มาครั้งนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าได้ปลด
ครับอยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
อยากจะขอบคุณพี่บุ๊คสำหรับชีสเค้กเมื่อคืนค่ะอร่อยมากขนมปังไส้กรอก
อ้าว
พี่ทุกคนมากๆที่จัดค่ายนี้ขึ้นมาหนูจะเอากิจกรรมที่แบบได้เจอ2 วันนี้ไปสานต่อแล้วก็ไปบอก พี่ในค่ายค่ะที่จัดกิจกรรมแบบนี้ให้ได้เจอกับมิตรภาพที่ดี
จะไม่มาก แต่ว่า ทำขัดใจครับผมแล้วก็ อยากจะถามว่าเด็กยุคนี้เขา ไม่บอกชื่อจริงกันเหรอ
ชื่อ ใครเรียกนะครับ ก็
ตอนม.4 ม.5 ภาษาไทยเนี่ย นัดกันโดดเรียนทั้งห้อง เกลียดวิชาไปเลย ทีนี้พอมาเรียนภาษาจีนจริงๆแล้วเนี่ย
การคิด นะครับ เวลาเราไปเล่นฟุตบอลเด็กไม่พยายาม เวลานั้น สมมติ
นี่คือลีน
ทุกคน
ปั้น TikTok แบบติด
วิดีโอนะนิ่งหน่อย